ต้อนรับปิดเทอมปทุมธานีมีทะเล ทะเลคลองหลวง ทะเลเทียม เปรมวอเตอร์พาร์ค คลื่นทะเล ยกทะเลมาคลองหลวง พิกัดปทุมธานี คลองสอง คลองหลวง หลังวัดธรรมกาย โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง คุ้มสุด ครบจบในที่เดียว เล่นน้ำไม่จำกัดเวลา โต้คลื่นทะเล บรรยากาศชายหาด บริการคาเฟ่กาแฟสด น้ำส้มคั้น ในแบบห้องแอร์เย็นสบาย เสียบโน้ตบุ๊กชาร์จแบตมือถือทำงานได้เลย บริการอาหารตามสั่ง อาหารอีสาน อาหารทานเล่น บริการเบเกอรี่ อร่อย สด ใหม่ ไม่มีไขมันทรานส์ จุดเด่นของเปรมวอเตอร์พาร์ค เด็กต่ำกว่า แปดสิบ เซนติเมตรเข้าฟรี ผู้สูงวัยอายุ หกสิบ บวกเข้าฟรี ผู้พิการเข้าฟรี คนตั้งครรภ์เข้าฟรี ค่าเข้าถูกมากเพียงเริ่มต้นที่ หกสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ไม่จำกัดเวลา ไม่มีเสียค่าที่นั่งเพิ่ม ห้องน้ำฟรี อาบน้ำฟรี ไม่บวกเพิ่ม ที่จอดรถฟรี ไม่จำกัดเวลา เข้าออกได้หลายทาง มี lifeguard ติดขอบสระทุกมุม เพื่อดูแลความปลอดภัยของลูกค้า เพื่อดูแลความปลอดภัยของลูกค้า มีบริการชุดว่ายน้ำ ซื้อ เช่า เช่าชูชีพเพียง ยี่สิบ บาท ทุกขนาดถูกมาก มีห้องน้ำหลายห้องไม่ต้องแย่งกันอาบ แยกชายหญิงสะดวกมาก ปรับระดับความแรงของคลื่นได้ถึง สิบ ระดับ มีศูนย์อาหารที่คัดเฉพาะร้านอร่อยที่สุดในตำนาน มีสาธารณสุขเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด ให้ความสำคัญกับการวัดระดับค่า พี เอช ของน้ำให้ได้มาตรฐาน วันละ สาม เวลา เช้า เที่ยง เย็น ให้บุตรหลานของท่านเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย ไม่ระคายเคืองผิว ไม่แสบตา เล่นได้ทั้งวัน พนักงานให้บริการดีเยี่ยม มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน หาที่เที่ยวที่พักผ่อนนึกถึงเรา เปรมวอเตอร์พาร์ค พิกัดปทุมธานี คลองสอง คลองหลวง หลังวัดธรรมกาย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา วันจันทร์ถึงศุกร์จะให้บรรยากาศแบบส่วนตัว โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ